สวัสดีค่ะ รถสวยมาให้ชมเช่นเคยเลยนะคะ สวยด้วยถูกด้วยค่ะทุกท่าน คันนี้เป็น Isuzu ดีแม็ก นะคะ รถ สี่ ประตูปี ศูนย์หก ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมันเร็วนะคะ เป็นหน้าข้าวหลามค่ะทุกท่านรุ่นนี้นะคะ สี่ ประตูค่ะ สวยๆ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ภายในก็พอได้กันอยู่ค่ะทุกท่าน ภาษีพรบเต็ม รถพร้อมใช้งานจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ ได้นิดหน่อยนะคะ ต่อหนักขอผ่านก่อนค่ะทุกท่าน ราคานี้นะคะก็คุ้มๆกันอยู่นะคะสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu ดีแม็ก สี่ ประตูปี ศูนย์หก สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็สามารถติดต่อเจรจาคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เช่นกันนะคะ รถอยู่ที่ตาคีจังหวัดนครสวรรค์ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ